จี อี เอ สี่ห้าสองแปด รถดีเซลรางคันนำหนึ่งสองหกสี่ คันที่สองหนึ่งหนึ่งศูนย์หกและคันที่สามหนึ่งหนึ่งสองเก้าครับ จี อี เอ สี่ห้าห้าหกนะครับ ขบวนรถสินค้าห่อวัตถุด่วนขบวนที่เก้าแปดห้าครับต้นทางจากกรุงเทพหัวลำโพงปลายทางสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสนะครับ
เลขที่สองสามสามต้นทางจากสถานี กรุงเทพปลายทางสถานี สุรินทร์ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้ กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่
จี อีเอ สี่ห้าสองแปดนะครับ
สอง ขอบคุณค่ะ Attention please. Train from Bangkok to Surin.
มาแล้วครับ อันสตอม สี่สองศูนย์หก เครื่องยนต์พิวสติ๊ก กับขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองสามสามนะครับสองสามสามต้นทางจากกรุงเทพหัวลำโพงปลายทางไปสุรินทร์นะครับ รถดีเซลรางคันนำหนึ่งสองห้าสองนะครับ คันที่สองครับหนึ่งสองสามสี่ คันที่สามหนึ่งสองหกสาม และคันที่สี่ครับหนึ่งสองสี่เจ็ดนะครับ อันนี้น่าจะเป็นริ้วของขบวนที่สองแปดศูนย์นะครับ จี เค สี่ศูนย์หนึ่งแปด กับอันสตอมหมายเลขสี่สองหนึ่งหกเครื่องยนต์พิวสติ๊ก ขณะนี้ขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองหนึ่งสองตอนนี้ถึงสถานีกรุงเทพหัวลำโพงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ โอ้นี้ จี เค สี่ศูนย์สี่แปด เลยฮะ อันสตอม สี่สี่ศูนย์เก้า อะครับ กับขบวนรถสินค้าหอชิวด่วนขบวนที่เก้าแปดหกนะครับต้นทางจากสุไหงโกลกปลายทางเข้ากรุงเทพหัวลำโพงนะครับ อันสตอม สี่หนึ่งสามเก้า เครื่องยนต์ฟิวสติ๊ก ขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองสามสี่ครับต้นทางจากสุรินทร์ปลายทางเข้ากรุงเทพหัวลำโพงนะครับ จี เค สี่ศูนย์สี่แปด นะครับ เอาละครับขณะนี้ขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองหนึ่งหนึ่งออกจากสถานีรถไฟดอนเมืองแห่งใหม่แล้วนะครับรับส่งผู้โดยสารต้นทางจากสถานีรถไฟกรุงเทพหัวลำโพงปลายทางไปตะพานหินจังหวัดพิจิตรนะครับ ไปแล้วนะครับบ๊ายบายครับขอให้ผู้โดยสารทุกท่านนะครับเดินทางถึงที่หมายอย่างปลอดภัยครับสำหรับขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองหนึ่งหนึ่งในช่วงบ่ายของประจำวันนี้ด้วยนะครับไปแล้ว รถดีเซลรางคันนำหนึ่งสองห้าหนึ่ง หนึ่งสองสองห้า สองหนึ่งศูนย์แปด แล้วก็หนึ่ง หนึ่งสองสี่ครับ กับขบวนรถด่วนขบวนที่เจ็ดสิบสองนะครับต้นทางจากอุบลราชธานีปลายทางเข้ากรุงเทพอภิวัฒน์ขณะนี้กำลังมุ่งหน้าเข้าจอดสถานีรถไฟดอนเมืองแห่งใหม่แล้วนะครับ จี เอ สี่ห้าสองเก้า อะครับ มาแล้วครับกับขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองศูนย์สองนะครับต้นทางจากพิษณุโลกปลายทางเข้ากรุงเทพหัวลำโพงนะครับขณะนี้กำลังมุ่งหน้าเข้าจอดสถานีรถไฟดอนเมืองแห่งใหม่แล้วนะครับ <laughs> กว่าจะมาฮะ <laughs> นี่นะฮะขบวนรถสินค้ากำลังเข้ามาแล้วนะครับ จี เอ สี่ห้าสามสาม นะครับ มาแล้วครับกับขบวนรถสินค้าน้ำมันดิบขบวนที่หกสามสี่อะครับต้นทางจากบึงพระจังหวัดพิษณุโลกปลายทางไปยังโรงกลั่นน้ำมันบางจากแม่น้ำนะครับ วันนี้ได้หัวจากรุ่น จี เอ หมายเลขสี่ห้าสามสามทำขบวนนะครับสำหรับขบวนที่หกสามสี่ครับ กำลังวิ่งผ่านจุดตัดทางรถไฟตลาดใหม่ดอนเมืองแล้วนะครับผม มาดูตู้ท้ายกันนะครับบพห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์เจ็ดท้ายดี ไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับขบวนที่หกสามสี่ครับ